คลิปนี้ก็สิให้มาเบิ่งรถไถดัดแปลง รถคันนี้เป็นของลูกค้าทางบ้านเซเนาะ บ้านเซอำเภอป่าติ้วนี่ล่ะ ยโส บ้านใกล้ๆกันนี่ล่ะ เพิ่นมาเฮ็ดนำตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ คันนี้เพิ่นก็เอาไปเฮ็ดนาเที่ยหนึ่งแล้วล่ะ ได้นาหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่าเอาคลิปเก่ามาลง นี่ล่ะมันก็ มีคนถามว่ามันโยกหนักบ่ก็จั่งซี้ล่ะ ส่ำนี้ล่ะ ยกมือเดียวก็ขึ้น มันก็แล้วแต่เทคนิคไผมันเนาะ นี่ล่ะมันก็ส่ำนี้ล่ะ ยกขึ้น เบาๆ มันก็สิล็อกอัตโนมัติ ก็แล้วก็เอาเครื่องใส่ เครื่องนี่ก็เครื่องของช่างเองดอก ยังมาไถลอง อันนี้เป็นตอนไถนาหุ่ง ช่วงปีที่แล้วนะ หน้านี่ก็ดินเหนียว ดินเหนียวคักละ เหนียวบ่เหนียวก็เบิ่งโครงไถ เหลียวบ่เห็นเลย เหนียวติดแน่นเลยล่ะ ขึ้นจากหน้านานี่ก็ได้ล้างชุดใหญ่ละรถคันนี้ ไถเบาๆก็บ่จำเป็นต้องเหลียวหลังดอก ไปเรื่อยๆ เบิ่งทางหน้าพู้น ไร่นาไร่นี่ก็ไร่ใหญ่เติบอยู่ นี่ล่ะมาไถยามมื้อเช้า สังเกตเบิ่งว่าช่างจับคันโยกไปนำ บ่ได้กดคันโยกโยกลงไปทางหลังดอก ลางเทื่อมันเข้าเลิกโพดเราก็สิคมๆไปทางหน้า รถคันนี้มันใช้ระบบกดของของตัวรถ บ่ได้ใช้กดตัวตัวกดอยู่อยู่อยู่แขนโยก ตัวกดมันก็อยู่แขนกลาง เราก็แค่จับไปซื่อซื่อ ก็ฝึกบ่ยากดอก ก็ไถไปจักสามสี่คลองก็รู้ดอก เป็นแล้ว ก็สนใจก็โทรมาเบอร์เก่าล่ะที่เคยลงคลิปไป